ขออนุญาตถ่ายดู โอ้กล้องหน้าใช้ได้อยู่ฮะทุกคน กล้องหน้า very good โอเค skin tone สวยอะกล้องหน้า skin tone สวยมากฮะ เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกันกับผมแม็กอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมเราจะมา unbox smartphone รุ่นใหม่ล่าสุดของ vivo ที่เตรียมขายบ้านเราเร็วๆนี้นิ้วเราอยู่กับ smartphone ในตระกูล Y Series ของ vivo นะครับกับรุ่น vivo y50 ซึ่งแน่นอนหลายคนก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่ารุ่นนี้เตรียมจะมาวางจำหน่ายในบ้านเรากับราคา 7,999 บาทนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ชมกันว่า vivo y50 รุ่นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างกับราคา 7,999 บาทนะครับเราก็ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงอะไรเนาะแกะกล่องกันเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็น smartphone ที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือที่มาพร้อมกับแบตอึดๆกล้องหลัง4เลนส์กล้องหน้าความละเอียดเยอะๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย vivo เขายัดแรมมาให้สูงถึง8 GB แล้วก็มาพร้อมกับหน่วยความจำอยู่ที่128 GB เลยทีเดียวนะครับและอีกทั้งรุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon 665 ด้วย เริ่มต้นที่ดีไซน์กล่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ vivo y50 รุ่นนี้ดีไซน์กล่องก็จะเหมือนกับ smartphone รุ่นก่อนของ vivo ที่ผมเคยแกะกล่องไปนะฮะก็จะเป็นโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวด้านหน้าเขียนว่า vivo y50 นะครับมีตัว Y ตรงนี้นะ texture กล่องจะประมาณนี้เลยนะครับเวลาโดนแสงก็จะปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บประมาณนี้นะตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือจะเขียนคำว่า RAM 8 ROM 128 GB นั่นเองนะครับพลิกมาด้านหลังก็จะมีบอกความสามารถต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเรื่องหน้าจอเรื่องแบตเตอรี่เนาะเรื่องของชิปเซ็ตนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีบอกรายละเอียดต่างๆลักษณะกล่องก็จะเป็นการดึงเหมือนเดิมแล้วก็ด้านในพอเราเปิดออกมาเราก็จะเห็นอีก1อันนะฮะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้อีก1อันนะด้านในแน่นอนนะผมด้านในจะมีเป็น IMEI นะฮะ IMEI มาให้1แผ่นมีเป็นเข็มจิ้มซิมนะฮะแล้วก็จะมีเป็นสมุดคู่มือพร้อมกับใบรับประกันอยู่ในนี้แล้วก็จะมีเป็นเคสซิลิโคนใสนี้มาให้1อันนะครับเป็นเคสใสๆนะทุกคนงานก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับตรงเคสก็มีจุกปิดเหมือนเดิมนะก็โอเคเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าด้านในเนี่ยจะมี smartphone แต่เราจะมาพูดถึงกันทีหลังก็แล้วกันนะฮะ smartphone ตอนที่ทุกคนไปซื้อจะมีหน้าตาที่ห่อมาประมาณนี้นะครับสีที่ผมได้มาจะเป็นสี blue นะทุกคนรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับได้แก่สีดำแล้วก็สี blue หรือว่าสีน้ำเงินนั่นแหละนะแล้วก็ด้านในนะครับจะมีสายชาร์จนะครับเป็นแบบ USB Type C มาให้อีก1เส้นแล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับรุ่นนี้เนี่ยที่เขาแถมมาจะแถมมาเป็นแบบ5โวลต์2แอมป์ด้านในจะไม่มีหูฟังมาให้เหมือนเดิมโอเคครับผมหลักๆอุปกรณ์ด้านในก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูตัวเครื่องกันดีกว่าสีนี้เนี่ยนะครับเป็นสีที่ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบเนาะปกติเราซื้อ smartphone ก็จะมีสีขาวสีดำใช่ไหมแล้วก็จะมีสีฟ้าใช่ไหมสีนี้เนี่ยผมเคยไปดู teaser ของเมืองนอกมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าเป็นสีที่สวยมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับและผมเชื่อว่าสีนี้น่าจะขายดีนะในบ้านเราโอเคครับผมโหทุกคนครับนี่ฮะทุกคนสวย มากๆนะทุกคนนี่สี blue ฮะทุกคนด้านหลังเนี่ยนะครับดีไซน์การออกแบบเนี่ยผมว่าค่อนข้างลงตัวนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะฮะมาพร้อมกับกล้องหลังให้ทั้งหมด4เลนส์นะฮะทุกคนนี่กล้องก็จะมีตำแหน่งประมาณนี้นะครับตรงเลนส์กล้องก็ยื่นออกมาเล็กน้อยนะสีนี้สวยอ่ะทุกคนสีนี้คือสวยเลยกล้องผมเนี่ยมันจะออกสีม่วงๆหน่อยจริงๆจะออกสีฟ้าๆนะครับแล้วก็เวลาโดนแสงเนี่ยทุกคนอยากให้ทุกคนดูเนี่ยเวลาโดนแสงแบบเนี้ยโอ้ยเกือบหลุดมือนะครับมันจะมีเหลือบๆฟ้าๆม่วงๆเงินๆน่ะบอกเลยว่าสีนี้สวยมากนะครับ very good แล้วก็เรื่องของตัวเครื่องผมว่าก็ไม่ได้หนามากนะครับเมื่อเทียบกับแบตที่เขายัดมาให้ถึง 5,000 แล้วก็ความบางตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับตัวเครื่องจะมีการ curve ด้านหลังเล็กน้อยนะครับเวลาที่เราจับก็โอเคนะด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับมีการออกแบบฝาหลังแบบกระจกเงาๆเหมือน glossy เนาะก็จะมีการติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะฮะติดรอยนิ้วมือง่ายแล้ว บอกเลยว่าสวยมากนะครับด้านบนนะครับรุ่นนี้น่าเสียดายไม่มีตำแหน่งของไมโครโฟนนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะมีสล็อตใส่ซิมรุ่นนี้จะเป็น triple slot นะด้านขวามีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับส่วนด้านล่างตำแหน่งของลำโพงหลักรูฟัง 3.5 นะครับรูไมโครโฟนแล้วก็มีพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C นะครับรุ่นนี้จะเป็นการชาร์จที่รองรับ 10 วัตต์ด้านหลังก็จะมีตำแหน่งของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันดูก่อนนะทุกคนแจ๊บใส่เคสนะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับสวยอ่ะสวยบอกเลยสวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยมากนะครับแล้วก็เคสที่เขาแถมมาให้งานก็ค่อนข้างดีนะครับพอร์ตชาร์จก็ปิดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้เนี่ยนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยตรงเคสยื่นออกมาจากหน้าจอค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่เราคว่ำแบบนี้ทำตกก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นรอยนะครับด้านหลังตรงเป็นกล้องเคสก็ยื่นออกมาพอสมควรเดี๋ยวเรามาพูดทางด้านของสเปคคร่าวๆกันก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนที่เราจะมาดูหน้าจอรุ่นนี้นะครับทางด้านของสเปครุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ IPS นะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus มาพร้อมหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.53 นิ้วนะครับรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 665 RAM 8 GB แล้วก็ ROM 128 GB รุ่นนี้มีแบตเตอรี่มาให้ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จ 10 วัตต์ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 ครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุด รุ่นนี้ตามสเปคนะครับรองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังคงรองรับการใช้งาน 4G อยู่ไม่ใช่ 5G นะจ๊ะต้องแจ้งทุกคนก่อนเลยนะครับเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอ IPS รุ่นนี้นะครับสีสันเท่าที่ผมลองดูโอ้โหสีสันโอเคอยู่นะทุกคนหน้าจออาจจะแบบไม่ได้จิ๊ดจ๊าดมากแต่ก็ถือว่าโอเคนะสีจอโอเคเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะมีตำแหน่งของกล้องหน้าความละเอียด16 ล้านนะครับตรงเลนส์กล้องตรงนี้เนี่ยสามารถปิดได้นะตรงนี้ปิดได้นะครับทุกคนใครที่ไม่ชอบติ่งสามารถปิดได้นะครับ feeling การ touch ถามว่าเป็นยังไง feeling การ touch ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ touch คือ touch แบบ touch ดีเลยนะครับมือถือ vivo ผม confirm เลยว่าเกือบทุกรุ่นนะเรื่องของการ touch ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็รุ่นนี้เท่าที่ผมลองทดสอบเนี่ยก็ถือว่าการ touch screen โอเคแล้วก็หน้าจอขอบก็ดูแบบไม่หนาจนเกินไปโดยรวมเรื่องของดีไซน์รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่า ดีไซน์สวยมาก สวยพอๆกับตัว vivo V19 เลยนะทุกคนคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลยนะครับดีไซน์ด้านหลังนะครับแต่ว่าการออกแบบเลนส์กล้องเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เป็นรูปตัว L เนาะแต่ดูรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์กันดีกว่านะครับแน่นอนว่าหลายคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 665 แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 8 GB นะครับผลคะแนน AnTuTu นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ 191,102 คะแนนนะครับมีคะแนนที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตามสไตล์ของ CPU Snapdragon นะครับคะแนนจะประมาณนี้แหละเกือบ 200,000 นะครับแล้วก็เรื่องของคะแนน GPU จะอยู่ราวๆประมาณ 30,000 กว่าคะแนนประมาณนี้นะครับรุ่นนี้นะครับผมในส่วนของ Level Security นะครับรุ่นนี้นะฮะ DRM Info นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับโอ้แม่เจ้านะครับรุ่นนี้นะครับผม Level Security เป็น L1 ครับทุกคนแน่นอนครับผมสามารถดู Netflix ความละเอียด HD ได้พระเจ้าช่วยมือถือในราคา 8,000 นะฮะใส่เป็น Level Security L1 มาให้ ซึ่งหายากมากๆนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็การจับ Wi-Fi รุ่นนี้นะครับก็แน่นอนตามสเปคนะครับรองรับการจับ Wi-Fi 5G แล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5 ถามผมผมชอบเลยทุกคนโอเคเลยนะฮะสเปคด้านในก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเสียงลำโพงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเสียงลำโพงเป็นยังไงบ้างเนาะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องกล้องนะฮะ สีจอก็จะออกแนวคล้ายๆกับ จอ IPS ทั่วไปนะครับทุกคน ลำโพงเสียงค่อนข้างดังนะครับเสียงจะออกแห้งๆหน่อยมิติเสียง กลางๆ เน้นดังไว้ก่อนนะฮะ เสียงใช้ได้ครับเสียงใช้ได้เดี๋ยวหาเพลงที่มันแบบ เบสเยอะกว่านี้สิ โอเคนะครับเสียงลำโพงก็โอเคนะครับทุกคนเสียงจะเน้นความดังไว้ก่อนมิติกลางๆเสียงออกแห้งๆหน่อยนะครับเน้นความดังไว้อะทุกคนเสียงลำโพงก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรนะครับแล้วต่อมาผมเรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะผมรุ่นนี้ตามสเปคเลยนะครับจะมาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด4เลนส์นะครับได้แก่กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide มีเลนส์ macro มาให้ แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor มาให้ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าก็เรียกได้ว่าจัดกล้องหน้ามาค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ก็คือกล้องหน้าความอยู่ที่ 16 ล้านนะครับ ในส่วนของโหมดกล้องนะครับ รุ่นนี้นะครับผมเท่าที่ผมลองเปิดดูเนี่ยโหมดกล้องนะฮะ หลักๆ ก็จะมีในส่วนของการถ่ายภาพมุมกว้างนะครับผม แล้วก็มีการปรับเป็นเลนส์ macro การปรับเป็นเลนส์แบบ bokeh นะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพก็จะ ถ่ายแบบ portrait ท่าทงท่าทางนะครับ นี่เลยนะครับ นี่มีการแบบช่วย pose ท่าทางปรับใบหน้านะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับในส่วนของโหมดการถ่ายภาพต่างๆ ก็จัดมาให้ค่อนข้างหนักคนมีโหมด Pro สติกเกอร์ AR มาให้นะครับผมมี time-lapse วิดีโอ slow motion วิดีโอ panorama live photo แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับกล้องหลังถ่ายวิดีโอได้ความละเอียด 4K แบบ 30 fps นะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ก็ได้แบบ 30 fps เหมือนกันนะครับไม่สามารถถ่าย 60 fps ได้นะครับแล้วก็เรื่องการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเปิดกันสั่นพิเศษได้นะครับแต่ว่าเราสามารถถ่ายวิดีโอแบบมุมกว้างได้การถ่ายวิดีโอก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็มีโหมดการถ่ายภาพกลางคืนมาให้ด้วยนะฮะทุกคนโอเคต่อไปในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้นะครับตามสเปคจะมาพร้อมกับกล้องหน้า 16 ล้านเนาะขออนุญาตถ่ายดูโอ้กล้องหน้าใช้ได้อยู่ฮะทุกคนกล้องหน้า very good โอเค skin tone สวยอะกล้องหน้า skin tone สวยมากฮะกล้องหน้านะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะทุกคนกล้องหน้าตอนที่เราถ่ายก็จะประมาณนี้นะครับ skin tone ก็ยังคงสวยในแบบของ vivo นะครับกล้องหน้าความละเอียดก็ถือว่าใช้ได้นะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนครับนี่เห็นไหมเห็นหนวดผมไหมนี่กล้องหน้าถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยเราสามารถเซลฟี่กลางคืนได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายเซลฟี่แบบ bokeh ได้แล้วก็มีการปรับในส่วนของ Beauty นะครับมีท่าทงท่าทางนะครับที่เราสามารถที่จะโพสท่าตามได้เลยนะครับเหมือนกับ smartphone ใน vivo V19 นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองดูเนี่ยนะครับเหมือนกับมีการตัดในส่วนของการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงอะ AI Body Shaping อะนะครับไม่สามารถปรับพวกความผอมพวกขาได้นะครับปรับได้แค่หน้าเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับผมเราสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ 1080p ครับแต่ว่าถ้าเราถ่ายความละเอียด 1080p เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเปิดในส่วนของ Beauty ได้ถ้าใครจะเปิด Beauty ต้องปรับความละเอียดลงมาอยู่ที่ 720p นะฮะทุกคนนี่ผมปรับลงมา 720p จะเห็นได้ว่าตรง Beauty เนี่ยจะสามารถเปิดได้นะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายเซลฟี่เนี่ยก็จะสามารถถ่ายพวก AR sticker ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะนี่ฮะอันนี้เหมาะกับผู้หญิงมากๆถ่ายพวก AR sticker ได้อะไรประมาณนี้นะครับหลักๆเรื่องของโหมดกล้องก็ใส่มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับมีพวก AI Beauty มาให้นะฮะมีมุมกว้างถ่าย super macro ได้มีการถ่าย bokeh ได้นะครับถ่ายพวกหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับแล้วก็กล้องหน้าก็ถือว่า skin tone โอเคเลยนะครับเดี๋ยวไงขออนุญาตไปลองทดสอบก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ชมนะฮะนี่นะครับผมบอกเลยว่ากล้องหน้าคือแบบคือดีมากนะทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมกับการแกะกล่อง unbox นะครับ smartphone รุ่นล่าสุดของ vivo ในตระกูล Y Series กับ vivo Y50 รุ่นนี้นะครับหลักๆเลยนะครับเท่าที่ผมลองจับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของดีไซน์นะครับสี blue เนี่ยผมบอกเลยว่าขายดีแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มนะฮะมาพร้อมกับแรมและรอมให้ค่อนข้างเยอะแบตเยอะกล้องหลัง4เลนถ่ายครบทุกสถานการณ์แน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด16 ล้านนะฮะรุ่นนี้เนี่ยเรื่องของชิปเซ็ตนะฮะอาจจะขัดใจหน่อยสำหรับใครที่แบบโอ้อยากจะเล่นเกมแต่ว่าผมว่าชิปเซ็ต Snapdragon 665 ก็เพียงพอแล้วกับการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวยังไงจะทำ part แยกของการเล่นเกมไว้ให้ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังดูเจ้า vivo y50 นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับใครที่ชอบดู Netflix นะรุ่นนี้ Level Security เป็น L1 ดู Netflix ได้ความละเอียดอยู่ที่ HD เลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้ผมแม็กนะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า